สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม ผมเคยเล่นมุกนี้ไปยัง เมื่อก่อนเป็นหนุ่มอังกฤษ ตอนนี้เป็นหนุ่มอินเดียไปแล้ว <laughs> เคยยังไม่รู้แต่ว่าผมชอบมากเลย เมื่อก่อนนี้เป็นผู้ดีอังกฤษนะสำหรับเจ้า Royal Enfield Interceptor สองสูบ หกร้อยห้าสิบ ซีซี รถคันนี้จัดทรงมาบ้างแล้ว ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด รถปี สองพันยี่สิบ นะครับผม มาดูกันเลยครับ คันนี้มีของเดิมของแต่งสภาพรถเป็นไงบ้างนะครับ คันนี้นะ ของแต่งศูนย์เลยบังไม้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะยางหุ้มโช้คนี่ใส่เป็นตัวใหญ่นะบังโคมิเนียมนะครับเป็นตัวแต่งนะ ต่อมาเป็นกระจกพร้อมตุ๊กตายกเยื้องพอดีทรงพอดีทรงกาด oil cooler บังอีกทีนึงคันนี้ระบายความร้อนด้วย oil cooler นะครับผมท่อเมกะโฟนซ้ายขวา เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันเลยว่า นุ่มดุดันหรือยังไงนะอันนี้เป็นโช้คเดิมของเขาติดสติกเกอร์ O-ring เพราะว่าส่งเข้ามา O-ring อยู่แล้ว สีเสือถังสวย คันนี้กุญแจสองดอกด้วยนะ มีการลื่นถังของ Royal Enfield เบาะเปลี่ยนผ้าใหม่ แต่ยังทรงคอนเซ็ปต์เป็นเบาะตัวหนอนนะครับ ดูเลขไมล์คันนี้กันเลยนะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รถ service เรียบร้อย รถมือเดียวนะครับคันนี้กุญแจสองดอก book service ครบ ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลย เป็นไง ดุดันดิครับ ไมโครโฟนซ้ายขวา หุ้ย เอาเรื่องมาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยครับ คันนี้ เอ บี เอส อะไรปกติหมดนะครับผม สูงต่ำ ดับไฟ ซ้าย ขวา แต่ โอ้แต่เดิมดังดีจังเลย ซ้าย ขวา ซ้าย เบรกอ๋อ เดินเบาดีนะคันนี้เบิ้ลที ขออนุญาตดับเครื่องนะครับสำหรับเจ้า Royal Enfield Interceptor หกห้าศูนย์ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ ทะเบียนภาษีไม่ขาดคันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง สามพันสามร้อย กว่าบาท หกสิบ งวด หรือจะเป็นราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคาเงินสดต่อรองได้และเงินสดถูกกว่าแน่นอนนะครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นี่รับสาย หรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC ลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้าไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าส่วนตัวผมคันนี้เลี่ยมสะอาดเอาไปเลยครับเก้าเต็มสิบ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ